เนี่ยเห็นไหมโรงเรียนหรรษาเขารับสมัครนักเรียนใหม่
เฮ้ย นี่มันโรงเรียนใหม่เลยนี่นะ
เขียนใบสมัครตรงเนี้ยเลยค่ะ
เฮ้ยบัวถ้าไม่มีปากกาก็ไม่ต้องมาสมัครดิ
โหอะไรเนี่ยแค่นี้เอง Let's go
ทุกคนอย่าลืมติดรูปด้วยนะคะ
โย ครูบอกว่ารูป2 นิ้ว
โอเคโอเคได้2 นิ้วเลยเหรอ
ค่ะ
2 นิ้วเหรอ
ก็เขาบอกว่า2 นิ้ว
ชัดนิดนึงครับ
เฮ้ย โรงเรียนหรรษา Fun Family School เปิดรับสมัครนักเรียนปีการศึกษา 2565 เฮ้ยนี่จะเปิดเทอมแล้วเหรอต้องรีบไปบอกเพื่อนแล้ว
เฮ้ยโรงเรียนหรรษาจะเปิดเทอมแล้ว ต้องรีบไปบอกเพื่อนๆที่สนามละ ทุกคน
วายเราจะตกวาย
ทุกคน หยุดก่อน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  นี่มีให้ดูนะ ดูดีๆนี่ ดูสิ
มันก็ไม่มีอะไรให้ดูเลยนี่กระดาษเปล่าๆเนี่ยนะ
โทษทีพี่จานนี่ต่างหาก
เฮ้ย อ่านไม่ออก
ไม่ต้องทำเป็นแกล้งเลยเนี่ยเห็นไหมโรงเรียนหรรษาเขารับสมัครนักเรียนใหม่
เฮ้ยเปิดเทอมแล้วเหรอวะยังไม่อยากไปโรงเรียนเลยหมียังอยากมีชีวิตอิสระอยู่เลย ใจเย็นนะหมีเราต้องเรียนนะเว้ย
ว่าแต่ทองที่คอเธอหายไปไหนแล้วอะ
พอดีว่าช่วงนี้พ่อเรายืมไปจำนำน่ะ
เฮ้ยจริงดิหมี
เปล่าหรอกเราแค่ให้สาวไปนะ
โอ้ทำบ้าผู้หญิงเหมือนเดิมเลย
โอ๊ยเถียงก็ได้แล้วจะไปสมัครไหมเนี่ยถ้าจะไปสมัครนะก็รีบไป ไปเร็ว
ไปก่อนเหมือนกัน
โอ๊ย รอด้วย
เฮ้ยอยู่ทำไมวะ
ก็เนี่ยสาว
มีอะไรอ่ะ
มีเบอร์เปล่าสาว
ๆเฮ้ยเร็วๆไปสมัครได้แล้วเนี่ยมาแต่สาวอยู่วะ
วิ่งเร็วชัดเลยสุดของนั้นเอ้าพี่แพ้นี่โรงเรียนหรรษารับสมัครแล้วนะรีบไปสมัครเลยนะเอาไปเฮ้ยเร็ว ฉันรีบไปก่อนนะบ๊ายบาย
เฮ้ยพี่น่า โรงเรียนหรรษาเปิดรับสมัครแล้วเหรอ
จริงด้วยแกเปิดรับสมัครปีการศึกษา 2565
อะไรกันอ่ะ
อยากจะวิ่งหนีซอมบี้มาเลยอ่ะ
พี่มาสมัครเรียนหรือเปล่าพี่น่า
เฮ้ยจริงด้วยรีบวิ่งไปดิเดี๋ยวไม่ทัน
นี่มันโรงเรียนใหม่เลยนี่นะ
โคตรสวยเลย
อยากเรียนแล้วอ่ะ
มัวแต่ชื่นชมความสวยนี่แหละไปสมัครด้วย
รอด้วย
เขียนใบสมัครตรงเนี้ยเลยค่ะ เข้าแถวดิวะ
เหม็นนี่มันแปรงฟันไว้เนี่ย
แปรงทำไมว่าเปลืองแปรงสีฟัน
โอ๊ยเถียงกันเข้าแถวดิ
ใช่ค่ะเข้าแถวกันค่ะ หยิบใบสมัครตรงไหนน้องสาว ตรงนี้ค่ะ
รีบๆหยิบใบสมัครไปกรอกได้แล้ว
ก็ได้
เร็วเร็วเร็ว
ได้
โอ้ยไม่มีปากกาแพ้ปากกาเลย
เฮ้ยบัวถ้าไม่มีปากกาก็ไม่ต้องมาสมัครดิ
โหอะไรเนี่ยแค่นี้เอง Let's go
เขาเรียกว่าไม่เตรียมพร้อมเนาะใช่ไหมเชียหมี
เออ
ว่าแต่ขอยืมปากกาหน่อยขอยืมปากกาหน่อยได้ปะ
เฮ้ยไปว่าเขาก็ไม่มีปากกาเหรอเนี่ยโหยปากดีอยากได้ก็ไปหาเองไม่ให้หรอก
เอามา เอามา
โถ่เอ้ยไร้สาระนี่
เฮ้ยนั่นต้นอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรขึ้นมาโอ้ไอ้ตั้น
เฮ้ยจริงด้วยหันมาดิ
คิดอะไรวะมันคือดินสอต่างหาก
โห ไร้สาระดินสอใหญ่ขนาดนั้นอ่ะจะเขียนได้เหรอ
ถึงจะเขียนไม่ได้ แต่ตีหัวคุณได้นะ
เอ้ยอยากลอง
อยากลองเหรอไอ้หมี เออถือว่าปล่อยไปได้หมีกลับไปเขียนใบสมัครดีกว่า เขียนไงวะทีนี้
ทุกคนอย่าลืม7รูปด้วยนะคะ
โอเค
เฮ้ยรีบไปถ่ายรูปดีกว่า เฮ้ยนี่ไงร้านถ่ายรูปด่วนต้องรีบไปก่อนเลยเดี๋ยวเพื่อนตาม
เฮ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ย ช่วยถ่ายรูปเข้ามาทีละคน
ไม่
เอาถ่ายรูปทำอะไรเนี่ย
ประจำตัวนักเรียนค่ะไม่ใช่สมัครเรียนค่ะครูบอกว่ารูป2 นิ้ว
โอเคโอเคได้2 นิ้วเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
2 นิ้วอย่างนั้นเหรอ
ก็เขาบอกว่า2 นิ้ว
ชัดนิดนึงครับ โอเคคนต่อไปเชิญ
ไป รุนแรงอ่ะ
ต่อไปของหนูค่ะลุง
โอ้เธอเรียกลุงไปถ่ายให้แล้ว
อ๋อถ่ายก่อนพี่ขาถ่ายรูปให้หนูก่อนนะพี่นะ
1 2 โอเคคนต่อไป
เฮ้ยออกไป
โอ้โห
โรงเรียนอะไรเนี่ยเถื่อนมากมาฮะ
2 นิ้วไงครับ
เอาจริงดิ
ใช่ครับ2 นิ้ว
อ่ะได้แล้ว
ขอบคุณครับ
คนต่อไป
เฮ้ยไม่ต้องอายไปเลย
แล้วใครบอกว่าเราอาย2 นิ้วเหมือนกันเหรอ โอเคครับ เอาโอเคได้ คนต่อไป
ผมไปครับ แป๊บนึงครับผมขอเซ็ตผมหน่อย
โอ้ย ลองคอรุดหน้าสวยจะเยอะอ่ะนั่นไงนั่นไงเอารูปเท่าไหร่ของเราอ่ะ
2 นิ้วฮะ
โอเค ได้แล้วได้แล้วไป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  รูป2 นิ้วใช่ไหมโอเค โอ้คนนี้ง่ายมากเลย โอเค ได้แล้ว คนนี้กดใครมาเนี่ยไม่ยิ้มเลย ได้แล้ว เอาคนสุดท้ายคนสุดท้ายมาเริ่มเริ่ม
ของหนูเอาสวยๆแบบ fierce เลยนะคะ นี่เรื่องของเราได้แล้ว
อุ้ยเบี้ยว นี่ เหมือนเป๊ะเลยแต่ตัวจริงอะหล่อกว่าในรูป เป็นไรพี่ จะอ้วกอ้วกด้านนอกดิ พูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไร
ทะเลาะกันอยู่ได้
มันทำอะไรลูกฉันก็ไม่รู้นี่ดูดิไม่ให้ยืมปากกาเองอ่ะเนี่ยลูกของเราไม่มีใครรู้ว่ามันคือใครมันเก่งไหมล่ะ
นี่ เหมือนหาเสียงเลยอะแต่ก็ปังนะ2 นิ้ว
สวัสดีค่ะหนูชื่อพีนะคะหนูตั้งใจมาสมัครโรงเรียนหรรษาค่ะความสามารถพิเศษของหนูนะคะคือเล่นที่3แช็คได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมไตตันตัวจริงนะฮะหล่อนะฮะ วันนี้ผมจะมาสมัครโรงเรียนหรรษานะฮะความสามารถผมก็คือมีเสน่ห์ครับน้อง วันนี้น้องสวยมากเลยฮะ สวยดาวท้องฟ้าเลยว้าว
สวัสดีค่ะหนูชื่อแพรค่ะความสามารถพิเศษสอบได้เกรด4ทุกวิชาและปรบมือตามจังหวะค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อ แยบัวนะคะ หนูก็มีความสามารถพิเศษของหนูก็คือจะมาร้องเพลงค่ะ
เราร้องดีแล้ว
เรามีครูสอน
<laughs>
สวัสดีครับ ผมทีเจเสี่ยหมี ความสามารถของผมคือรวย มีอะไรนักหนาไหม จ้า สวัสดีครับ ผมชื่อออสการ์ครับ ความสามารถของผมคือหล่อครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อลีน่าค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ ก็คือมีปลาลมค่ะ สามารถดับไฟด้วยปากเปล่าค่ะ
ไหนลองโชว์หน่อยสิคะน้อง
ต้องโชว์ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทำไมเพื่อนหนูเป็นอะไรหมดแล้วอ่ะ
พี่ปัญหากับหนูปะเนี่ยฮะพี่ใจยังไงอะ โอ๊ย
สวัสดีค่ะ ชื่อ รุจนะคะ ความสามารถพิเศษของหนูคือการ twerk ค่ะ
เอาโชว์เลยน้องโชว์เลยค่ะ ไม่ต้องอายนะเต็มที่เลย
อุ๊ยขอโทษนะอายนิดหน่อยค่ะแบบขอ twerk เบาๆนะคะ
ได้ค่ะ
แค่นี้ก่อนนะคะโอ้ยอายจังเลยอะ
ไม่ต้องอายแล้วค่ะน้องไม่มีอะไรจะอายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ใบสมัครของน้องๆทุกคนแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ใจเย็นค่ะ ยังไม่ได้บอกว่าทุกคนจะได้เรียนที่นี่นะคะ แค่แสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อกี้แสดงความสามารถกันเก่งมากเลยค่ะ
อะไรอ่ะพี่
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ แต่ ผลการสมัครนะคะ คือทุกคนผ่านค่ะ สัปดาห์ต่อไปจะเป็นการเปิดเรียนของวันแรกนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนแต่งกายมาให้เรียบร้อยนะ
ไปฉลองกันพวกเรา